ทำไมหมาที่เนปาลต้องแต้มจุดสีแดงที่หน้าผากแบบนี้ด้วยนะ พี่เอวาจำไม่ได้แล้วนะคะ ก็เลยไปถามเพื่อนชาวเนปาลเขาก็ตอบเป็นภาษาอังกฤษมายาวเลย สรุปได้ว่าเขาจะมีการใส่พวงมาลัยนะคะ รวมไปถึงการติดจุดสีแดงให้กับสุนัขนะคะ ในวันมงคลเช่นงานวันเกิด งานแต่งงานอะไรพวกนี้ค่ะ จุดสีแดงเนี่ยเขาเรียกกันว่าติกะแล้วในอดีตเนี่ยก็เคยมีตำนานด้วยค่ะ เรื่องราวของกษัตริย์ที่มีชื่อว่ายุทธิธิระนะคะ ที่ไปแสวงธรรมนะคะบริเวณเทือกเขาหิมาลัยตำนานนะคะ ก็เล่าว่าพระองค์เนี่ยได้ไปเดินแสวงธรรมกับคนอื่นด้วยนะคะ แต่ว่าคนอื่นก็เสียชีวิตหมดนะคะ มีแต่สุนัขที่เหลืออยู่ ซึ่งเป็นสุนัขที่นำทางพระองค์ไป พอไปถึงสวรรค์พระองค์พบกับเทวดานะคะ เทวดาก็บอกว่าไม่สามารถที่จะนำสุนัขเนี่ยไปที่สวรรค์ได้นะคะ พระองค์ไปได้แค่คนเดียวเท่านั้นนะคะ แต่ว่าพระองค์ก็ไม่ยอมค่ะ ก็คือต้องการให้สุนัขที่นำทางพระองค์นั้น ไปสู่สวงสวรรค์ด้วยเช่นกัน ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ สุนัขนำทางได้จริงๆนะ เพราะว่าพี่เอวาเนี่ยไปเที่ยวตามเทือกเขาหิมาลัยอ่ะมักจะมีสุนัขมานำทางอย่างเจ้าตัวเนี้ย ก็เป็นสุนัขที่นำทางพี่เอวานะ ประมาณ 2-3 กิโลได้เลย จนพี่เอวาไม่ไหวอ่ะต้องไลฟ์สดแล้วก็ร้องไห้อย่างที่เห็นนะคะ เพราะว่าแบบมันไม่ไหวแล้วมันบีบหัวใจเหลือเกินอ่ะ เลยต้องบอกกับเขาว่า ให้กลับบ้านไปซะเพราะถ้าเกิดว่าเดินไปไกลกว่านี้เจ้าจะลำบากเขาก็เลยหยุดตอนพี่เอวากลับมาจากเนปาลนะคะ ก็เลยซื้อที่คล้องคอแล้วก็ที่แต้มจุดแดงให้กับน้องหนูเหนียน อย่างคนไทยอย่างพวกเราก็สามารถทำได้นะคะ ก็เป็นการแสดงออกของความรักของเขาตู่จีพี่เอวาก็แต้มจุดแดงให้เหมือนกันเพราะว่าพี่เอวาก็รักเขา เพื่อนพี่เอวายังบอกอีกนะคะ ว่าเดี๋ยวอีก1สัปดาห์นะคะเขาจะมี festival ที่ชื่อว่าตีฮานะคะ แล้วเดี๋ยวเขาจะส่งรูปมาให้ใครที่อยากดูเทศกาลนี้นะคะ กดใจและเม้นมา